สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวเมืองน่านกันนะคะ ไปรับชมกันเลย วันนี้จะมาแนะนำสามสถานที่นะคะมีดอยเสมอดาว
ต่อไปจะเป็นการ เล่าตำนานผาชู้ที่ดอยเสมอดาวนะคะ
บ่อเกลือ แล้วก็ล่องแก่งน้ำว้านะคะ ไปดูกันเลย อันดับต่อไปนะคะก็จะเป็น
ตำนานสืบต่อกันมาว่าเจ้าเอื้องผึ้งซึ่งเป็นคู่รักกับเจ้าจันผา
วิวจุดกางเต็นท์ที่ดอยเสมอดาวนะคะ ชอบบรรยากาศตอนกลางคืนมากเลยค่ะ
จำใจต้องแต่งงานกับเจ้าจวงแต่เจ้าเอื้องผึ้งเสียใจที่ไม่ได้แต่งงานกับคนที่ตัวเองรัก
เพราะว่า จะเห็นดาวแล้วตอนเช้าจะเห็นทะเลหมอก
จึงตัดสินใจกระโดดหน้าผาฆ่าตัวตาย
ทุกคนต้องไปนะคะ
ครั้นเจ้าจันผาตามมาก็พบว่าเอื้องผึ้งได้กระโดดหน้าผาไปแล้ว จึงกระโดดหน้าผาฆ่าตัวตายตามคนที่รัก พอเจ้าจวงได้เห็นหญิงที่ คนรักกระโดดหน้าผาไปจึงรู้สึกเสียใจและตัดสินใจกระโดดหน้าผาตามลงไปด้วย แต่ร่างของเจ้าจวงกระเด็นห่างออกไปด้วยคำว่ารักแท้ระหว่างเจ้าเอื้องและเจ้าจันผา ในชาติต่อมาเจ้าเอื้องจึงเกิดมาเป็นดอกกล้วยไม้ที่อยู่ใต้จันผา ส่วน
ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูบ่อเกลือโบราณนะคะ บ่อเกลือเป็นอำเภอหนึ่งของในจังหวัดน่าน มีชื่อเสียงด้านการผลิตเกลือภูเขาที่ไม่เหมือนใคร เนื่องจากมีบ่อน้ำเกลือที่เกิดเองตามธรรมชาติท่ามกลางหุบเขาเดียวในโลก เราจะพาไปสัมผัสมหัศจรรย์นี้กันนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าท่านใด มาเที่ยวน่านแล้วอยากผจญภัยแนะนำให้ไปล่องแก่งน้ำว้านะคะ จะได้ความอเวนเจอร์ นี่นะคะ ล่องแก่งน้ำว้าตั้งอยู่บริเวณ อุทยานแห่งชาติขุนน่าน อำเภอแม่จริม จังหวัดน่าน แก่งน้ำว้านั้นถูกสรรสร้างมาจากธรรมชาติ ตั้งอยู่เขาบนทิวเขาหลวงพระบาง ไหลลงมาตามหุบเขาจนเกิดเป็นแก่งหินวังน้ำ และสองฝั่งจะเต็มไปด้วยป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณมากมาย มีต้นไม้น้อยใหญ่ทั้งไม้สัก ไม้แดง ไม้ปะคะ ไม้มะ ไม้มะค่า ไม้เต็ง และไม้รัง นอกจากนั้นเนี่ยจะมีผีเสื้อหลากหลายสีที่ลงมากินน้ำแร่ ลำน้ำว้าหรือแม่น้ำว้า มีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาบริเวณหมู่บ้านน้ำว้า ตำบลบ่อเกลือเหนือ อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน ไหลลัดเลาะผ่านพื้นที่อำเภอสันติสุข อำเภอแม่จริม จนไปบรรจบกันที่แม่น้ำน่านที่อำเภอเวียงสา ณ บริเวณพื้นที่รอยต่อ สามตำบลของอำเภอเวียงสา อันได้แก่ ตำบลไหลน่าน ตำบลขึง และตำบลกลางเวียง ซึ่งคนท้องท้องถิ่นเรียกกันว่า สบว้า รวมระยะทางกว่า สามร้อย กิโลเมตร โดยได้ไหลผ่านอุทยานแห่งชาติในจังหวัดน่านรวม สาม แห่ง ได้แก่ อุทยานแห่งชาติขุนน่าน อุทยานแห่งชาติดอยภูคา และอุทยานแห่งชาติแม่จริม ใครสนใจไปนะคะ